ปิดจบอีกหนึ่งคันนะครับ เจ้าสัวลพบุรีสั่งปิดอีซูซุเครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบเจอกันลพบุรีก็แค่ปากซอย
ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่สิริวิมลสั่งปิดกลางอากาศทริปนี้จะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด 3 ชั่วโมงครึ่งเป็นระยะทาง 275 กิโลเมตร ส่วน feeling ของรถคันนี้คือดีเลย สัมผัสได้เลยว่าเครื่องใสมาก feel เดิมช่วงล่างนุ่มดี ทำความเร็วได้ควันไม่ดำ
ถึงเรียบร้อยนะครับ ร้านสิริวิมลหมูกระทะพอดีพี่เขาสั่งปิดแบบไม่เคยเห็นรถอะคิดดูแล้วกัน สวัสดีครับ ตรวจสอบรถก่อนว่าถูกใจไหม
พี่ขับมาเองเลยเหรอ
ร้านไปกี่โมงนะพี่
ปิด 4 ทุ่ม
อดแล้วเรา
ไม่เป็นไรพี่ หนูจัดไว้รอแล้ว
ผมก็เพิ่งกลับมาจากชลบุรีพอถึงหน้ารถปุ๊บก็รีบ video call ให้พี่ดูเลย พี่น่าจะยุ่งอยู่มั้งใช่ไหมรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน คือขับมาเนี่ย feel แบบ feel รถเดิมเลยนะพี่นะ เพราะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไป turn ผมเนี่ยเขาไม่เคยแต่งเครื่องยนต์เลย มุ่งหน้าอย่างเดียวคือเครื่องเสียง อันนี้ pre อ่ะมันมี 2 ตัวเปิดเสียงใช่
ในรถข้างบน
อันนี้คือตัวหลังรถ
อ๋อ
พี่ไปเซตเอาเสียงกลางแหลมมานะ ว่าอยากได้แบบไหน จะว่าก็ไม่ได้เจ้าสัวใหญ่เป็นคนปิด จริงในรถก็ดังมากพอแล้วนะ สรุปว่า
ปิดก่อนก็ได้
รับไหมครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวบอยขออนุญาตถ่ายรูปหน้ารถส่งมอบนิดนึงครับ โอเค 1 2โอเค ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวเขาไปทำสัญญาข้างในกัน ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทริปนี้ลพบุรีก็แค่ปากซอย พี่เขามาดูนี่แทบไม่ได้ลองขับ ลองเกียร์ลองเครื่องเลยนะลองเสียงเดียวเห็นป่ะเครื่องเสียงเปิดเธอได้โอเค รับครับ ยังไม่พอจัดหมูกระทะให้1ชุดด้วยขอบพระคุณมากครับพี่ขอบพระคุณครับใครอยู่แถวนี้นะครับ มาได้นะครับสิริวิมลหมูกระทะบรรยากาศดีมากติดริมถนนเลยเดี๋ยวลองไปชิมดูว่ารสชาติจะเป็นไงไป เรามาลองชิมหมูกระทะลพบุรีกันบ้างนะครับดูจากกระทะแล้วก็สะอาดเอาเรื่องอยู่นะเกรงใจน้องเขาเหลือเกิน ตามสบายนะครับ ขออนุญาตรุยก่อนหมูแบบดีมากคือชิ้นใหญ่มาก
อร่อยไหม
น้ำจิ้มคือรสเด็ดมากนะครับ น้ำจิ้มเยี่ยมมาก
เลยค่ะดีมาก
กินเลยครับดีมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ค่าหมูกระทะพี่
อุ้ยไม่เอาถ้าข้าวหมูไม่
ขอส่วนลดน่าเอาแต่ว่าค่าหมูกระทะไม่เอา อันนี้ถือว่าผมลดให้ก็ได้พี่อ่ะถือลดให้พี่เฮงๆมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาพี่เกรงใจพี่ นะพี่ถือว่าผมลดให้แล้วกัน ขอบคุณมากๆพี่
อุตส่าห์จัดให้กิน
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากๆเลยพี่ ถือว่าให้เด็ก
เดี๋ยวหนูห่อน้ำจิ้มให้พี่
ขอบคุณครับขอบคุณไปแล้วนะพี่ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่
จ้าขอบคุณค่ะฝาก
อันนี้อะไรพี่เอาน้ำจิ้ม โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับครับผม ครับผม
ไม่เป็นไรพี่ปกติ
<laughs>
ลูกชายตัวเล็กนอน6 ทุ่มทุกวัน
แล้วน้ำจิ้มมาด้วยน่ารักจริง